โดนอะไรมา
ไม่รู้นะน่าจะอะไรบาดมัน
นี่ เป็นไง ติดแทบทุกตาเลย
กางเกงพ่อ
เดี๋ยววันจันทร์กูกลับมาก่อนเดี๋ยวมึงจะได้โดนไม้มา
ไม้อะไรวะ
สักวันหนึ่งเหอะโดนไม้สามหน้าเอามา
หน้าพระ
กูตีแม่งเลยพี่ เอ้ยมึงไป
ชาวบ้านไม่เอาฉันชอบเด้ากับพระชาวบ้านไม่เอาฉันชอบเด้ากับพระ ได้ผัวมาตั้งหลายคนวกวนจนปวดศีรษะ บางรายหำเล็กเหมือนดวงลงพุงไม่ห่วงตัวเองเลยนะ พระคุณเจ้าฉันข้าวสองมืออย่างน้อยเท่าข้อมือยาวพ้นสะดือนะจ๊ะ พระชั้นผู้ใหญ่ยิ่งกำไรกับน้องพระชั้นผู้ใหญ่ยิ่งกำไรกับน้อง สีกาประเคนให้ถ้าถูกใจฉันเลยนะคะ สะสมพระเครื่องเปลืองเกินไป ฉันสาวรุ่นใหม่ชอบหม่ำหำพระ อยู่กุฏิแอร์เย็นฉ่ำใจสนุกจริงๆ featuring กับพระ รูปนี้ผ่านไปนิมนต์รูปใหม่มาทำผัว เงินใช้ก็ชั่วทอดกฐินยังไงล่ะ จบปะเรียนเก้าใครเคยได้เอาสักกี่รายภูมิใจในธรรมที่ฉันได้อมหำพระ เงินทอดผ้าป่าก็ได้มาอย่างง่ายได้เป็นมงคลดีดีได้กินอสุจิของพระ ลูกวัดไม่เอาต้องระดับพระครูลูกวัดไม่เอาต้องระดับพระครู เวลาเสียวลำบากใจ ผมไม่มีสักเส้นเลยล่ะ ฉันต้องเอามือข่วนข้างหลังหลวงพ่อไม่เคืองเรื่องบิดใบหูพระ ห่มสบงแล้วทรงพลังหลวงพ่ออึดจังเอาทั้งคืนเลยนะ ชาวบ้านทั่วไปจะเอาทำไมมาเป็นผัว อนาคตไม่ชัวร์แถมยังมัวคุณรู้ปะ ได้เจ้าอาวาสไม่ต้องเที่ยวซักกางเกงใน ไม่เหมือนลีวายจีวรไม่ต้องรีดนะ ผัวคารวาสเมาสุราและเล่นไพ่พระสวดไปคลางไปเทียนเล่มใหญ่ด้วยนะจ๊ะ